โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา โอ้โอ้ภาคใต้บ้านเรา แม่น้ำภูเขาทะเลกว้างไกลอย่าไปไหน กลับใต้บ้านเราอย่าไปไหนกลับใต้บ้านเรา
ภาคใต้ของประเทศไทยตั้งอยู่บนคาบสมุทรมลายู ขนาบด้วยอ่าวไทยทางฝั่งตะวันออก และทะเลอันดามันทางฝั่งตะวันตก โดยทุกจังหวัดของภาคใต้นั้นมีพื้นที่ติดทะเล แต่ว่ามีบางจังหวัดที่ไม่ติดทะเลก็คือจังหวัดยะลาและจังหวัดพัทลุง และ สำหรับพื้นที่ส่วนใหญ่ของภาคใต้นั้นก็จะมีทิวเขาที่สำคัญได้แก่ ทิวเขาภูเก็ต ทิวเขานครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับภาคใต้พื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตกชุก โดยภาคใต้เนี่ยจะเป็นแบบว่ามรสุมเมืองร้อน ภูมิประเทศก็จะมีภูเขาแล้วก็คาบสมุทรยาวแหลม แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีฝนตก โดยจังหวัดตรังเนี่ยเคยมีอุณหภูมิสูงสุดถึง สามสิบเก้าจุดเจ็ด องศาค่ะ แล้วก็ภาคใต้ก็จะมีหนังตะลุงที่เป็นสิ่งที่ขึ้นชื่อของภาคใต้นะคะ หนังตะลุงเนี่ยก็เป็นศิลปะการแสดงประจำท้องถิ่นอย่างหนึ่งของภาคใต้ โดยเป็นการเล่าเรื่องราวที่ผูกร้อยต่อเรียงกัน โดยใช้นิยายค่ะ แล้วก็ดำเนินเรื่องโดยใช้บทร้อยกรองที่ขับร้องเป็นสำเนียงท้องถิ่น ที่เรียกกันว่าการว่าบทนะคะ โดยในการแสดงก็จะใช้การถ่ายทอดเงาลงบนจอผ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ดึงดูดสายตา ในสมัยก่อนนั้น หนังตะลุงก็จะใช้สำหรับแสดงในงานศพแล้วก็งานรื่นเริงค่ะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็จะใช้แสดงเฉพาะงานรื่นเริงเท่านั้นค่ะ โดยค่าใช้จ่ายในการทำหนังตะลุงนะคะ ก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่มีราคาแพงแล้วก็ยุ่งยากมากกว่าค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยได้มีการโครงการศิลปินแห่งชาติก็ได้จัดทำการเอออนุรักษ์นะคะ หนังตะลุงแล้วก็จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้มีการอนุรักษ์หนังตะลุงเพื่อจะให้ลูกหลานในอนาคตได้